ในการเจริญพระราชไมตรีระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในครั้งนั้น พระเจ้าหลุยที่ 14 ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกไปยังพระเจ้าแผ่นดินในประเทศโพ้นทะเล ด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงส่งราชทูตคณะแรกอันมีราชทูตมีนามว่าชูวาริเยเดอชัวมองเป็นราชทูตและมีบาทหลวงเดอชัวซีเป็นผู้ติดตามเข้ามายังกรุงสยาม ปรากฏว่าเดอชัวมองนั้นได้เข้าถวายพระราชสารของเจ้าหลุยที่ 14 ที่พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทในพระราชวังหลวงที่กรุงศรีอยุธยา และก็เดอบาทหลวงเดอชัวซีก็ได้เฝ้าในครั้งนั้นด้วย ในการถวายพระราชสารในครั้งนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เสด็จออกสีหบัญชรภายในพระนั่งสรรเพชญปราสาทและเดอชัวมองก็ถวายพระราชสารโดยวางพระราชสารของเจ้าหลุยที่ 14 บนพานที่มีด้ามยาว แต่อย่างไรก็ตามในการทูตของฝรั่งนั้นถือว่าราชทูตนั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเดอชัวมองก็จะไม่ยอมยกพระราชสารให้สูงเหนือศีรษะของตัวเอง แต่ว่าปรากฏว่าในธรรมเนียมของไทยนั้น เราถือว่าพระราชสารต่างหากที่ถือเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินขณะนั้นเจ้าพระยาวิชเยนก็ได้โบกมือให้เดอชัวมองยกพานขึ้นเหนือศีรษะของตัวเอง แต่เดอชัวมองก็ทำไม่ได้ยินซะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงแก้ไขสถานการณ์ด้วยความชาญฉลาด พระองค์ทรงแย้มพระสวนและโน้มลงมารับพระราชสารของเจ้าหลุยที่ 14 และยกขึ้นจบ เป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าหลุยอย่างแท้จริง จึงทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปโดยราบรื่น นั่นคือการพระราชเตือนพระราชไมตรีระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศสที่มีทูตฝรั่งเศสชื่อเดอโชมองเข้ามาเป็นราชทูต นอกจากนี้แล้วสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ได้โปรดให้คณะบาทหลวงได้เผยแพร่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกในกรุงสยามอย่างเสรีด้วยเหตุนั้นจะมีการสร้างโบสถ์ฝรั่งทั้งในกรุงศรีอยุธยาและที่เมืองลพบุรี นอกจากนี้แล้วนอกจากราชทูตและบาทหลวงแล้วยังมีสถาปนิกวิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ติดตามคณะทูตมาด้วยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงโปรดให้สถาปนิกและวิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ก่อสร้างพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศที่เมืองลพบุรีขึ้นด้วย สถาปัตยกรรมในวังนารายณ์นั้นได้เริ่มมีการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่ไม่เคยสร้างมาก่อนในกรุงสยามก็คืออาคารนั้นจะมีการเจาะช่องหน้าต่างขนาดใหญ่แทนที่การเจาะช่องลมเป็นซี่ลูกกรงดังที่เคยทำมาแล้วแต่ในอดีตดังเช่นพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทในพระนารายณ์ราชนิเวศก็มีการเจาะช่องหน้าต่างแบบฝรั่งเศสขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งท้องพระโรงอันนั้นก็จะเลียนแบบมาจากห้องกระจกพระราชวังแวร์ซายเช่นเดียวกัน ในท้องพระโรงพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทจะมีสีหบัญชรก็คงเลียนแบบมาจากพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทในกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เสด็จออกรับเตือชมองนั่นเอง ส่วนในผนังของท้องพระโรงพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทก็นำเอากระจกเงาซึ่งสั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสบุ ที่ผนังโดยรอบให้เหมือนกับห้องกระจกในพระราชวังแวร์ซายที่เพดานก็มีการแขวนโคมไฟแก้วระย้าให้เหมือนในพระราชวังแวร์ซายพื้นก็ปูด้วยพรมเปอร์เซียซึ่งเป็นพรมที่หรูหราที่สุดในยุคนั้นเพราะฉะนั้นการที่มีการตกแต่งพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทเลียนแบบ สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชวังแวร์ซายก็ถือเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมครั้งใหญ่ในกรุงสยามที่ไม่เคยกระทำมาก่อนนั่นเอง